การเงินของชาวกัน ชาวราศีกันใครที่ต้องการยื่นสินเชื่อต่างๆนานาเพื่ออยากจะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆมีโอกาสนะคะ มีโอกาสมากๆนะคะยกตัวอย่างบางท่านนะต้องการเอาบ้านอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสข่าวดีมาแล้ว นะคะส่วนบางท่านช่วงนี้จะมีโชคการเงินนะคะดาวอาทิตย์ก็โยกถึงเงินด้วยนะคะคุณมีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะดาวเกตอย่างเงี้ยนะคะดาวบุญเก่า โชคการเงินและบางท่านมีเงินออนไลน์ พ่อค้าแม่ขายการทำงานนอกเหนือจากเงินประจำนะคะช่วงนี้เงินเข้ามานะการติดต่อการค้าธุรกิจต่างๆนำพาโอกาสนำพาโชคดีนำพาสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินนะคะและบางท่านช่วงนี้จะมีโอกาสมากๆเลยค่ะการได้เงินก้อนนะคะ การได้เงินก้อนได้อารมณ์ประมาณนั้น ส่วน บางท่าน นะคะในเรื่องของการเงิน จะมีในเรื่องของลูกค้าเก่าๆนะคะเข้ามาติดต่อคุณนะคะติดต่อคุณไม่ว่าคุณทำธุรกิจหรือคุณค้าขายก็ตามนะคะการเงินของคุณได้ลูกค้าเก่าๆเข้ามาแต่บางท่านมีโชคแบบผู้ใหญ่ นะคะโชคเสน่หาได้ นะคะตรงนี้ท่านใดที่แบบว่ายกตัวอย่างอย่างบางท่านเป็นเด็กอย่างเงี้ย ต้องการเงินอย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะมีโชคกับผู้ใหญ่นะคะบางท่านช่วงนี้อาจจะได้ของอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย นะคะและบางท่านช่วงนี้อาจจะได้ของมีค่าของมีราคาของถูกใจนะคะตรงนี้นั่นคือในเรื่องของการเงินและบางท่านมีโชคเสี่ยง โชคฟลุกโชคเสี่ยงทั้งนั้นนะคะได้ทั้งนั้นเลยค่ะ การเงิน บางทีก็เหนื่อย เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายกับบุตรกับบริวาร นะคะอันนั้นคือส่วนที่เหนื่อยนะคะแต่ส่วนดีมีดีนะคะส่วนดีคุณมีดีมากกว่านะคะในช่วงจังหวะนี้นะเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าทำอะไรก็เป็นเงินทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะใครทำอาชีพฟรีแลนซ์ นะคะอาชีพส่วนตัวการรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ยโชคเด่นเด่นโชคเด่นเงินเงินเข้ามานะคะสมหวังสมโอกาสของคุณทั้งนั้น นะคะที่สำคัญบางท่านจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใกล้ชิดใกล้ตัวส่งเสริมคุณด้วยอีกต่างหาก นะคะส่งเสริมในเรื่องอะไรส่งเสริมในเรื่องของให้โอกาสหรือเป็นการช่วยเป็นการเข้ามาแบบสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของทิศทางการงานหรือบางท่านจะมีโชคในเชิงลักษณะอะไรได้บ้านอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นค่ะบ้านมานะคะใครที่อยากจะทำบ้านใหม่ก็มีโอกาสได้ทำบ้านใหม่แต่ บางท่านปรับปรุงบ้านใหม่แต่บางท่านได้บ้านใหม่ได้โยกย้ายอย่างเงี้ยได้บ้านใหม่เข้ามาเฉยเลยก็มีนะคะในช่วงจังหวะนี้เพราะ